สบายดีวันนี้มาพบกับหงจ้าอีกแล้ววันนี้หงจ้ามากิน
กระเทียม
ข้าวกับอันลาบ
เบิดบ่
ลาบซี้นนะ
ดึง
มีหัว
อ้
เอาหัวมันมาเลย
เดียวสิ
าโต
มีหัวเดียว
อันนี้อันนี้สุกอันนี้
กระเทียมกีบเดียวนะแม่อยู่ฟังพุ่น
อันนี้อัน อ่อมปลา อันนี้
กาน้ำห้อนเออดึงมาเลย
ลาบดิบ ปลาเป็นแต่แซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่
แล้วบ่แซ่บก็
จ้าค่ะ
แซ่บบ่โอ้ยแซ่บแซ่บ
จ้า มาแล้ว
มามาพี่น้องมากินกันบัดนี้เฮา
มันสิมันสิกินบ่ได้หลายปานนั้น
หอมแดง หอมแดงมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ
มาเด้อพี่น้องสวัส้ดีค่ะ
ย อันนี้สู้กันบ่
ต้องกินบ่ลาบดิบ
บ่ อื้อหือ
หอมกระเทียมเจ้า
พวกงานเขาเจ้ากินเขาเจ้ากินดิบ
กินสุกมันบ่มีแห้ง
อืม
กินดิบนี่แห้งหลาย
แซ่บบ่ยายบ่แซ่บบ่ยายบ่ คนเฮ็ดกับข้าวได้นี่นะเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บไหมอืมคนเฮ็ดกับข้าว
ฮัลโหล
มามา
เฮ็ดจังไดก็แซ่บแซ่บแม่ยายเฮ็ด
ป้ายไซส์ใส่ป้ายแบบไหน
คนนี้นี่คนเฮ็ดกับข้าว
ลาบเลือดค่ะลาบเลือด เอาเลือด
รับเลือดรับเลือด นางลงมันจะเห็นปาก
อืมบ่ยังดอก
เอาที่พี่ถ่ายรูปไปใช่ไหม
เห็นแล้วมามามา
มามามาพี่น้องมามากินน้ำกัน
เออเพราะว่าพี่มีป้ายอันนั้นอยู่เพราะว่าเพราะว่าพี่มีป้ายอันนั้นอยู่ไง
โอ้ไม่ชัดแน่บ่ให้
ก็เลยถ่ายให้ดูจ้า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 
ผักกระเดากินกับลาบ
ตัวเก่า
ลาบสิ อือหือ
มันก็มืดอ่ะ
อืมมืดเหรอ
อืม
บ่มืดดอกมันย้อนแสง
เห็นหนา อ๋อ หนาบ้างงาม
มันติดเหลือง อืมผักกระเดา บ่คมปานใดพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เราได้เหรอ มากินข้าวจ้า
กำจะบาทกำละสิบบาท
แซ่บอยู่ตัวนี้ยืนกินแซ่บบ่ทันหมู่
แซ่บบ่ป้าบ่แซ่บบ่ ป้านุ่งเสื้อสีเหลืองอ่ะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บร้ายมั้ย
ป้า บ่ตอบ
เออยำอยู่
แซ่บจนอ้าปากขึ้นบ่ได้
เข้าข้าปากแล้วตอบบ่ได้
นั่นเสียเวลา
กระเดาแซ่บเนาะ
ผักกระเดาหวาน
มัวมันเป็นดอกมันเลยนั่นนะ
บ่คมแห้งปานใดพอดีสุด อืม ไม่แต่แนวแบบแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวของจ่าเด้
เอ้ามีคนสดอันนี้
อ
ลาบกัน
กินของไงแล้วก่อน
ทิ้งไป
ของไงมันเสีย นี่คือของใหญ่ อันนี้ของในน้ำด้วยก่อน
บ่เลยมันขายบ่ออกสัตว์น้ำ มากินสัตว์บก
ในน้ำเอาไปก่อนเอาเอาในโป่งก่อน
แซ่บเบื่อ
ฮะ
แซ่บบ่ ห้องพี่น้องนะ ห้องพี่น้องนะก้มลงมา เร็วไปเร็วพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องมามามา หลับพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง เนี่ยข้าวแบบไงเลยเหรอ
อืม
อืม
แซ่บบ่แซ่บหลายนะ แซ่บหลาย มันแซ่บเลย
แบบว่า
อันนี้อันนี้แหนมหมู แหนมหมูพี่น้อง
แม่นบ่
แหนมหมูใส่อันอัน เส้น
นี่บุญสิ
ไอ้วุ้นเส้น
ไม่เพิ่นได้ก็ไปเก็บเนาะ
บ่เผ็ดเนาะ
เฮ้ยไง
อืม
มันมักเผ็ด
อืม
เผ็ดด้วยต้นนี้มันเผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ดไม่อ่อน
ผักกระเดาช่วงนี้เป็นดอกก็จะเป็นดอกช่วง ผักกระเดา แซ่บบ่ยายบ่แซ่บบ่
เออ
อืม แซ่บแซ่บ
แบบว่า
แซ่บหลายหลาย ผักกระเดาเนี่ยของหมักเลยนะ
พาร่า ได้ทำ
ของหมัก
งานมันเต็มบาทหน่อย
แบบ แบบคนกุ้งเนาะ
มันจะม่วนยังไงห้าสิบหมด
แม่น
ของไผ
เอาที่ไปตามพารานี่ละ
บ่
มันเราบอกให้รัดเลยโอ้ยเคยมือแรงทำ งานด่วน
อืม
สี่ม้วนบอกง่ายๆ เต็มรถสิบล้อห้าสิบม้วน
ตาย
แล้วสิรี รีตัดให้ดอกจักใบสามสี่โมง
บ่
อยู่แม่พื้นขาย
เขากับตัว คนหนึ่งนั่งผมคอรออยู่แต่เมื่อวานนี้ว่านั่น ซึ่งบทตอบ
ช่วงนี้งานกำลังเขาเลย
เขารถคือบอลนั่น
อืม งานกำลังเขาละ
ขายดีขายดีมันบ่สิมา
เอาไปเลยกลับบ้านของกายแล้ว
ติดไปทอนมันลงหลบมันบ่
อืมติดต่อ
คมอยู่พี่น้องแต่ว่าคมบ่แห้งผักกระเดา
ไปทอด สองอัน
อันน้อยอันนี้ที่มันส่งมา
อืม
อยู่ประเทศลาวบ่อึดบ่อึดนะ บ่ต้องได้ซื้อเลยขึ้นไปเก็บในโลโก้มันเลยพี่น้องอะ
อหย่าง
ผักกระเดา มาเก็บเอาอยู่โก้มันเลยมากินกับลาบปลา ลาบที่
อยู่บ้าน
ปวดกันหลายหลาย
อยู่บ้านคนเว้าเลยเด้อโคราชสุดข้างทางอยู่
สู่ประเทศลาวอะไรอ่ะ ประเทศลาวอยู่นั่นเมื่อนานเลย
รับอยู่บ้านอยู่บ้านมองไปนะ
ของแซ่บจริงๆพี่น้อง
ปลูกกินกับลงไว้ต้นเดียว
อืม ย่ำกินย่ำมันคนแต่งงานอ่ะ
อืม
มัน
เขาไปขืนเอามากินนะ
แต่แต่
เขามียา
มันหากินเนี่ยมันได้เดี๋ยวปีใหม่
เสียงยำเลยเนาะ
ไม่เอา
มันยำไม่ได้
เขาจะใบมันก็มี
ยำห้าเขาหรอก
พม่ามันไปเฮ็ดอีหยังวะ
พวกพวกพวกพี่ละใจสิขาด
มันเป็นยาอยู่ได้สงหาม อ่านมันในเฟซบุ๊กเกี่ยว ไปแห่งไปต้มกินเป็นยาอย่างวะ
อืมได้อัน ระบาย
พม่ามันเฮ็ดเอาใบแห้งมันไป
ได้ระบาย
นี่โลหาสิบ
ให้บักแข้งไม่ใช่บักแข้ง
แม่น
แล้วก็เนี่ย
บักแข้งบักแข้งบักแข้งง่ายดูพี่กระเจ้าห้องบักเกลือบักเกลือพวงบ่ ระบะ
คือพวก
อยู่พี่ก็ห้องมะเขือพวงอยู่ประเทศลาวห้องอันบักแขวงบักแขวงน้อย
ภาษาไทย อีสานเอิ้นบักแข้ง
อืม
บักแขวงก็บักแข้ง สะกดลิ้นบ่คือกัน เออเดี๋ยวไปซื้อมาหลาบมันบ่อยู่ กินเถอะ
แสดงว่าอันนี้มีแต่ต้องกินใช่ไหม
มันคนกินสุกเนาะ
อ๋อแพงหนูอ่ะ ขวยหนูมาได้ อืม
มันยกเป็นลมเพราะกินเนื้อปลาอะไรเมื่อไร
แซ่บบดิบอ่ะ แซ่บคักเนาะ
ไว้ เบิ่งรถขายดีบ่สั่งไว้
ลวกหมักดิบเนาะ
ถ้ามันเหนือก็เดียว เหนือเราก็เที่ยว
ให้กินเบิดพอดีเนาะ
บ่อยากคมปานใดยำผักกะเดา
ป่ะทุก
มันขมเหรอ
ต้องกัน
บ่อันนั้น ใส่หน่อยนึงอันนี้ใส่ทีหลังมัน ถ้าโตบ่กินขม
บองน้องบอก
เหมือนว่ากระเดาก็กิน
พอเรากินแต่ว่าอันอันขมอันนี้บอกกินเพราะเราเนี่ยมักค่ะ
เขาเรียกฝรั่งทอดกินหนัง
อ่ะอันนี้มันขมงัวขมควายเนาะ ขมเนื้อ
ใช่คนมักบ่เนี่ยนะ
กล้วยสิบ่มักกล้วยเนาะแซ่บจังหยังกล้วยกิน
เพิ่มซื้อพวก
เนื้อ
ไอ้นั่นเครื่องใน
ลงไป
เนื้อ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 ควายเนาะ
เครื่องแกงมันมาต้ม จ้ำแจ่วขม
ชิ้นงัวชิ้นควาย
กินหยังก็แซ่บเบิดว่าแต่เนี่ยกล้วย กล้วยปู ห่ำคือกล้วยแม่
สัตว์ ดิบกินดิบนี่มันมีแห้งคนเหนือแห้งไรตีเอาสากมัดหลัก
แซ่บเริ่มหน่อย
แซ่บ
สวดเอา
แซ่บ
สวดเอาหน่อย แซ่บ
บ่บ่อยากลองซุปเหรอ
อืมอยากกินเบิดกินได้เบิด
มันบ่จอยกินของสุกมันจอยมันบ่มีเหนียวมีแห้ง
กล้วยดิบมันแซ่บ
กล้วยแซ่บๆแม่นบ่
กินลงไปไม่กินลงไปไม่แห้งเลยจ้ะ
เนื้อดิบ ลาบลาบดิบลาบดิบเขาว่า แซ่บ แต่ข่อยกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากกินอยู่แต่กินบ่ได้
งานลาบที่เขาเปิดขายเขาขายอันนี้เป็นหลัก
อืมแม่นอยู่ของก็จะอืมผู้มักกินเขาก็มักกินเด้อ อะ
ที่ก็
ว่าให้เฮ็ดหลายให้ซ้ำพอดีกินดีกว่า
อืม
ขาบหนึงอะที่บอกกันก็เดียวไป
แต่ก็เฮ็ดมัน
เรือมันบ่ยาได้ป่ะเนี่ย
อืม
ความหมาย เนาะว่าบ่
แม่น
คือเขาก็แซ่บ
มักคักปากกระเดา กระเดาของแซ่บ
ถ้าเราเสียเด้อ ล้นเอาบาดเท่านั้นล้นเอาขี้เถ้าแม่งแซ่บ สู้เขาใจเตาแม่งก็กินได้เบิดทุกคนน่ะบ่ไปสู่บ่สกปรกเลยเนาะ
พอใหญ่เนาะ
สู้เขาไปเตาแม่
พอใหญ่ฟาดไปไปตองห่อ
เออบัดนี้ก็ฟูออก
อืม
ทำไมตองห่อฟาดปุ๊บกลับไปกลับมา โอ้หอมห่วยห่วย
อืม
เอา
อืม
เอามันเบิดเนี่ย
ออกโลก
เอามันเบิดแล้ว
อืมเอาขึ้นเบิดก็
รับผิดชอบแล้ว
อืม
ยอดแล้ว เอาเจ้าจัดการ
แซ่บแซ่บแม่นบ่แซ่บหลายเนาะ
ไปซื้อแหนมมาสิ
เอานี่ยายกินเด็ดบ่อันบ่ได้สิได้หนู
อืม
คุณละข้ามสามคนพอดี
กับอื้อหือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบแล้วพ่อ
บายบาย
โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจ่านำเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสบายดี